โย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 ขอเสียงหน่อยเร็วขอเสียงหน่อยเร็วแต่ใครวันนี้จะเป็นการปะทะกันระหว่าง ระหว่างแรปเปอร์สบาย สิทธิ์ B-King โยโย่ ปั๊บเปอร์ ตอนนี้อยากจะถามเลย อยากจะถามเลยคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ถ้าตอบเราได้ก็ตอบมาอ้าวตอบมาวันนี้เป็นวันอะไร
วันเด็กแห่งชาติ
พรุ่งนี้เป็นวันอะไร
วันเด็กแห่งชาติ
มะรืนนี้เป็นวันอะไร
วันเด็กแห่งชาติ
มะเลือกนี้เป็นวันอะไร
วันเด็กแห่งชาติ
ทุกวันเป็นวันอะไร
วันเด็กแห่งชาติ
ถ้ารู้แล้วต้องทำยังไง
ทำยังไงก็ได้ อยากเป็นอะไรก็ทำ ทำยังไงก็ได้ อยากเป็นอะไรก็เป็น เป็นได้หมดแหละครับ เพราะเราเป็นเด็ก วันเด็กแห่งชาติ แล้วก็เป็นได้หมด แล้วก็อยากเป็นเด็ก เพราะเราเป็นเด็กอยู่ ยังไม่ต้องทำ ทำอะไรก็ได้ อย่าไปคิดมากมาย ทำอะไรก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเรามีคำถาม เรามีคำถามอยากจะถาม ว่าเด็กสมัยนี้มักจะคิดอะไรกันอยู่ ไม่อยากจะถามลุงตู่ ลุงตู่ตอบไปแล้ว ก็ตอบทุกวันศุกร์เลยเพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะถามว่าเด็กดีนั้นต้องเป็นยังไงถ้ารู้แล้วตอบทันใดเราจะรอฟังคำตอบนั้นเลยโยโย่
เด็กดีนั้นต้องเป็นยังไง เรียนหนังสือให้เก่งนั่นแหละเด็กดี ทำยังไงก็ได้ เพราะเราเป็นเด็กคนดี เราต้องเรียนหนังสือเราต้องเป็นคนดี เป็นได้หมดไม่ว่าเราจะเป็นคนดี เป็นคนไม่ดีก็ไม่เป็นอะไรนี่ เป็นคนไม่ดีปรับตัวได้ เป็นคนดีแค่นั้นแหละง่ายง่ายทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นยังไง เด็กไม่ดีก็ไม่เห็นจะมีอะไร ไม่เรียนหนังสือไปจับโปเกมอนไง ทำอย่างนั้นแหละ ทำอะไรก็ได้ อยากให้ทุกคนนั้นทำตัวให้ดี อย่าทำตัวเองให้มันเป็นคนไม่ดี อยากให้ทุกคนปรับตัวให้เป็นคนดีให้ได้ มันแสนจะง่าย ทำได้หมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนดี คนร้ายยังไง มันก็ทำอย่าได้ อยากปรับตัวเองยังไงก็ปรับได้ ทำได้หมดแหละครับ ขอให้ปรับง่ายๆ ขอบคุณมากที่คอยดูอยู่ตอนนี้ ไม่ฟังบัว ไม่ยังเบื่อ โอ้ ตอนนี้ลิ้นพันจนโคตรเบื่อ
ถามต่ออันนี้เป็นคำสุดท้ายเพราะว่ามาแล้วเราจะต้องทำยังไงอันดับแรกถ้าผู้ใหญ่คิดไม่ออกเราขอบอกต้องถามเด็กน้อย คำถามสุดท้ายเด็กน้อยจงตอบเพราะว่าเด็กน้อยเท่านั้นที่จะรู้ สิ่งที่ตัวเองรู้ ไม่ใช่การเป็นแรปการเป็นแรปเปอร์มันอาจจะสนุกสนานคิดได้แต่ตอนนี้อาจจะเป็นแค่แฟชั่นคิดได้ตามเพื่อนคิดเพื่อนตามหมู่ตามพ่อตามแม่แต่สิ่งที่ตัวเองคิดตอนโตที่บอกนั้นอยากเป็นอะไรนะ
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างหัวใจเทียมไปช่วยคนป่วย
โอ้ นั่นแหละครับและนี่คือเด็กแห่งชาติของเราในวันนี้นะครับน้องสบายนะครับ